ครับตอนนี้ลุงจ๊าบก็จะเอารถเครื่องนะครับขึ้นไป ชมจุดชมวิวนะครับ กิ่วฝิ่นนะครับ จากตรงนี้นะครับ น้ำตกแม่กำปองนะครับ ลุงจ๊าบจะรีวิวว่าหนทางที่ขึ้นไปเนี่ย มันเป็นจะใดนะครับ มันยากเมื่อใดนะครับ มาแล้วลุงจ๊าบเอารถยนต์มาขึ้นก็บ่ได้นะครับ ครับลุงจ๊าบจะรีวิวตั้งแต่จุดนี้ไปนะครับ ตั้งแต่น้ำตกแม่กำปองนะครับ ครับ มันจะมีจิ้งหนึ่งครับที่ขึ้นยากครับ ว่า วันนั้นกับวันนี้จะแตกต่างกันสักเมื่อใดนะครับ ครับจะเปิดรถเครื่องขึ้นไปนอ ครับตรงนี้ก็มาถึงเขตลำปางนะครับตรงนี้ก็จะเข้าไปในเขตลำปางแล้วครับ
ครับถ้าท่านมาถึงที่นี่แล้วก็หมายความว่าท่านมาถึงกิ่วฝิ่นแล้วครับ จุดที่จะขึ้นไปชมวิวนะครับ อยู่ทางขวามือนอก
นี่ก็เป็นทางขึ้น กิ่วฝิ่นนะครับ อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับขึ้นไปประมาณสองร้อยเมตรนะครับเดี๋ยวลุงจ๊าบจะลองเดินขึ้นไป ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มครับเข้าไปทางด้านในนะครับเปิดเมื่ออาหารและเครื่องดื่มขึ้นไปนะครับ ที่กิ่วฝิ่นนี้ลุงจ๊าบก็เคยมาสักเตือนนะครับ ลุงจ๊าบมาเป็นครั้งแรกนะครับ ครับนี่ก็เป็นข้างทางครับทางที่ขึ้นมานะครับ นี่ กิ่วฝิ่นนะครับจุดชมวิวนะครับ ขึ้นไปประมาณสองร้อยเมตรนะครับ นี่ครับนี่ทางขึ้นก็ดีเลยทีเดียวนะครับ ตางขึ้นมาร่มรื่นเลยครับต้นไม้ เป็นทางชนดีเลยครับนี่ กิ่วฝิ่น เอาละครับขึ้นมาถึงละ ก้มไก่ตะไดครับสองร้อยเมตร จากถนนขึ้นมานะครับ จุดชมวิว กิ่วฝิ่นอิน นักท่องเที่ยวมาแล้วครับ ปะปลายครับ ถ้าเป็นวันหยุดที่คงจะหนักครับ ห้ามกางเต็นท์บริเวณนี้ ห้ามก่อกองไฟบริเวณนี้นี่ นี่ครับวันนี้ป้ายบอกเนาะ ห้ามกางเต็นท์นี่ ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้า ด้านในครับ มือใจโดนนะครับ โดนประกอบมือมาเล่นแถวนี้เนาะอ๋อแง่ๆนะ ท่องเที่ยว จีนก็ว่าอย่างพวกนี้ นี่กิ่วฝิ่นครับ ความสูงจาก ระดับน้ำทะเลนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ เมตร
来，我帮你们拍。
กิ่วฝิ่น
拍了进去。
อืม
好，好，来拍来拍，大家来拍。来，我帮大家拍一张。
อืม
全部都站在这个平台上。
好，来，让我们先拍。
好，我们先拍。
哇，小布，你的裤子要夹紧。
นะว่า
你的该逼。
นักท่องเที่ยว
放，等一下，
ต่างชาติ
等一下，没关系，我跟他不同。
เนี่ยครับจุดชมวิวกิ่วฝิ่นครับ ปูนคงเป็นลำปางครับ
笑一个阿姐，你不要那么不情愿跟妈妈出来玩，跟我们出来都不一样。
ยกสองนิ้วแต่หัน
再笑一个吧，开心一点吧。妈妈她跟你出来怎么都不开心呢？
เนี่ยครับ
只有晚上
再
啊！我不要，我刚已经吃了。
再一张，毛毛。
มีดอกด้วยนะครับ มีดอกนี่ด้วยนี่
要不要坐下边？我跟你们两个来。
ตรงนี้ก็เป็นที่จุดพัก จุดพักนักท่องเที่ยวนะครับ
他该边有有那个刹车的，你有拉过？十七岁啊。
我是怕他的被冰起来。
哎，你你女朋友直播吗？这里没有网路哦。
对，这里没有网路。
到处有。有。
OK，走。
ครับลุงจ๊าบก็ขอจบคลิป ไว้เพียงแต่อีกก่อนนะครับ ทริปหน้าลุงจ๊าบจะไปไหน ถ้าท่านชอบก็ติดตามเน้อขอบคุณนักๆหลายๆครับ ที่เข้ามาพอเข้ามาชมคลิปของลุงจ๊าบ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ